สวัสดีครับ
โอ้ยผมมีคนมาไหนโอ้ย พอดีครับยิงกับฮอดเดียวพอดี
โอ้ครับผม
เราหล่อมากค่ะตัวจริง
เออ
มื้อนี้พี่น้องเขาหลายคนเลยครับ
140ท่านตามที่บอส
หลายเป็น ครับ ตัวจริงแย่งก็ได้กล้องอีก มันมาครบหมดเลยครับ พี่น้องออกไปข้างในกันแล้วเนาะ ครับ
จะหลายกว่าปกติหน่อยนะ
โอ้วันนี้สวยชุดสวยจังเลยครับ
เรื่องนี้ถึงยางได้
เอาเชิญเชิญน้องหญิงเชิญครับเชิญ เปิดทางให้
เขาโฮมก่อนโฮมก่อน
เขาโฮมครับเขาโฮม
อิงเป็นตาฮักบ่ครับ
เห็นนะฮะ
อุ๋งอิงสวยบ่ครับ
สวย
เอ้ยอุ๋งอิงเลิศบ่ครับ
ขอกระถางหญิงหน่อยครับ
ทำดีเลยทำดี ยิงเพียง เพียง
นี่แหละครับเลี้ยงโซเชียลกับวัดโจกับยีถือกล้องทักทายกันด้วยกล้องนี่แหละครับพี่น้องครับ
พนนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ กำลังมา ครับ น้องอิงมานะครับ
เสียหน่อย ย้อนแสงอะไรวะ เออ